อุ๊ยหมวกใบใหม่เหรอเฌอแตม
ไม่ใช่ค่ะ
อะไรอะครับ
เป็นของเล่น
เนี่ยนะของเล่นปลาหมึกเล่นยังไง
ตุ๊กตา ใช่ มัน เฮ้ยสีชมพูอยู่ใช่ไหม
ใช่
เออวันนี้ก็คือ
โอ้โห โอ้โหมายากลเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วก็หน้าบึ้งเขาไม่ชอบสีฟ้าเหรอไปทำเขาโกรธเหรอ
ไม่ใช่ ไม่ใช่แต่ว่า
ปึ๊บปึ๊บโอ้อ๋อมันเปลี่ยนสีได้โอ้กลายเป็นสีชมพูยิ้มหวาน
เวลาที่เราโดดดู
เนี่ย อันเนี้ยครับแม่ปูเป้ที่เฌอแตมบอกว่าอยากได้ปลาหมึกเปลี่ยนหน้าเนี่ย
ใช่ อยากได้จะเป็นจะตายเนี่ยมันเปลี่ยนหน้าได้เวลาอารมณ์เสียไงตั้งไว้คนอื่นรู้ว่าอารมณ์ไม่ดีอยู่นะเปลี่ยนเป็นหน้าสีฟ้าแล้วพออารมณ์ดีเอากระดูกให้แท้อะไรเงี้ยอารมณ์ดีก็กลับเป็นฝั่งสีชมพูหน้ายิ้ม
อ๋อ อ๋อ
กระดูกให้แท้
ตั้งโต๊ะ <laughs> เอาแล้วนี่แม่ปูเป้ทำอะไรครับเนี่ย
แม่สั่งสิ่งนี้มาให้เฌอแตมเล่นค่ะสิ่งนั้นก็คือแทรมโพลีน
อ๋อไอ้พวกที่แบบว่าเหมือนหีบเพลงอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ที่กระโดดดึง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 อ่ะและอันเนี้ยเขาบอกว่ามันอันไม่ใหญ่มากนะคะแล้วก็ตั้งในบ้านได้ก็คือเราสามารถตั้งตรงนี้หรือว่าจะเป็นห้องรับแขกก็ได้นะแล้วแม่ก็เล่นได้ด้วยเพราะว่ารับน้ำหนักได้ถึง100กิโล
โอ้
แม่ก็จะผอม
ขนาดนั้นแข็งแรงขนาดนั้น
ใช่แล้วตอนนี้เราเป็นโควิดเอ้ยไม่ใช่เราเป็นโควิดเรามีสถานการณ์โควิดใช่ไหมเราก็เลี่ยงการออกจากบ้านเราก็ออกกำลังกายกันในบ้านแต่พอเปิดมาพังพังประกอบยังไงอุปกรณ์เยอะมากเลย
อ๋อมีปัญหาทำไม่เป็นอยู่
กำลังใช่ค่ะต้องเดี๋ยวใช้แรงใจในการประกอบนิดนึงนะคะอันนี้แม่ไปเจอมาจาก Instagram นะคะจากใน IG นะคะชื่อร้าน Squeeze Case นะเดี๋ยวแม่ให้ไปใต้วิดีโอนี้นะคะมาประกอบกัน
แล้วเฌอแตมเอาอะไรมาเล่นนะครับนี่ของเล่นเยอะไปหมดเลยนะปิดเทอมเนี่ยติดโควิดเนี่ยไม่มีอะไรทำ
ฮะติดโควิดอะไร เราไม่ได้ติดโควิด
เราไม่ได้ติดไงแต่หมายถึงเราออกจากบ้านกันไม่ได้ไงเฌอแตมระหว่างรอแม่นี่เรามาหาอะไรทำกันดีกว่าเฮ้ยนี่ไงในตู้เย็นเฌอแตมมีนี่ไม่ใช่อะไรที่ทำ Slurpee อ่ะลองมาทำบ้าง โหขนมเพียบเลยไม่ใช่ละ นี่อะไรเนี่ย น้ำมะนาว
ถ้วย Slurpee อยู่ข้างล่าง
ถ้วย Slurpee อยู่ข้างล่าง
อ๋อเหรอ
นี่ไม่มีถ้วย Slurpee อยู่ข้างล่าง นี่ไงถ้วย Slurpee เดี๋ยวลองดูดิว่าเราจะทำได้ไหม
เฮ้ยแข็งโป๊กเลยอ่ะ
แข็งป่ะ
แข็ง
เขาบอกว่าเนี่ยถ้วยนี้สามารถทำ Slurpee ได้
เชแตมเพิ่งรู้นะคะว่าเชแตมมีแบ็คเมดี้ด้วย
อ่ะลองดูซิเขาบอกว่าใช้แก้วน้ำ
นี่ไงแก้วน้ำ
แล้วก็ใช้นี่ใช้โค้กลองดูซิเป็นไงอุ้ย แวบเดียวเท่านั้นแม่จะทำเสร็จแล้วอะโอ้โห
Two spring, one spring in the middle in order
เฮ้ยตามตรงนี้แล้วเย้กำลังจะดู โอ้โอ้โอ้
อะไรอ่ะ
นี่ลองเปิด
เดี๋ยวนะ
ไหนมันต้องทำยังไงเขาบอกทำไง
เขาบอกว่าให้เปิดแต่ยังเปิดไม่ออกอ๋อยังเปิดออก
แม่ปูเป้ทำไงครับไอเนี่ย
เทโค้งลงไป
เทโค้กลงไป
แค่โคกลงไปโอ้โหเสียง
เท แค่นี้ก่อนลองดูแล้วเขาให้บอกให้บีบเฌอแตมบีบไปเรื่อยๆ
ในกล่องเขาบอกว่า make easy yummy
เออ
ทำไมมันน้อยจัง
เดี๋ยวสิลองดูก่อนว่ามันเป็นไหม
ว้ามันจะตกแล้ว
เป็นไหมอ่ะ
ไม่เป็นนะคะ
ต้องบีบเยอะๆใส่เข้าไปแล้วบีบเยอะๆ
ต้องบีบเยอะๆบีบให้มันเย็นๆตัวแก้วอ่ะเขามีเจลที่มันเย็นพอมาทำอย่างเงี้ยแล้วโค้กก็จะเป็นวุ้น
ช่วยด้วย
แม่จะให้ช่วยอะไรนี่แม่ปูเป้ทำอะไรครับ
ใส่ยางค่ะ
แม่ปูเป้เก่งนะ
1 2 3 4
ตอนนี้ถึงขั้นตอนของการใส่ ยาง อึ๊บเกี่ยวไป
พ่ออยากกินโค้กหรือแฟนต้า
โค้ก
โอเคจัดให้ เอาไปโค้ก
เนี่ยนะ
ชน
ติ้ง นี่นะครับอยู่บ้านกันจนติงตองแล้วนะครับ
ยิบไฟ
อร่อยไหมครับ Slurpee
มันไม่เป็นนะคะ
ไม่เป็น Slurpee อ่ะเรานี่เอาหลอดอะไรดูดเนี่ยนี่มันไม้จิ้มลูกชิ้นไม่ใช่เหรอสรุป Slurpee ไม่เป็น Slurpee นะครับสงสัยจะยังแช่ไอ้แก้วนี้ไม่แข็งพออ้าว
Two spring
ตรงนี้
one spring
เสร็จแล้ว
ยังต้องใส่สปริงเพิ่ม
อ๋อสั่งมาแล้วเราก็ต้องมาประกอบเองใช่ไหม
ใช่
โอ้ยนี่เขามีเครื่องมือแหมไปใช้มือดึงถึงตั้งนานมันก็ไม่ได้นี่พอมีเครื่องมือแล้วนี่จะเสร็จแล้วอีกนิดเดียว
อ๋อง่ายนิดเดียวเอง
ง่ายมากเลย ง่ายชุดๆง่ายจนเหงื่อแตกเลย
แค่ต่อก็ผอมแล้วคิดดูสิ
เรียบร้อยขั้นตอนต่อไปทำไงครับ
ใส่ผ้านะคะ
อ๋อนี่แก้ผ้าอยู่
ตอนนี้แก้ผ้าอยู่นะคะกำลังจะใส่ผ้าเข้าไปค่ะ
แทรมโพลีนนี่เขาให้เด็กๆเล่นแล้วดีนะ
จะได้สูงไงกระโดดกระโดด
เขาบอกว่าจะได้สูง แล้วผู้ใหญ่อะ
ก็ผอมมั้งได้ออกกำลัง
อ๋อเสร็จแล้วก็มีขา
มีขาแล้วนะคะตอนนี้นะคะพอมีขาแล้วเราก็โดดได้แล้วค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
ไม่ใช่เราต้องกลับด้านก่อนเดี๋ยวเราก็จะกลับอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็จะตั้งเสา แค่นี้ก็ได้แล้วอ่ะโยชแตมมาแล้วชแตม
อะไรหรอ
เป็นไง
เก่งมาก
เก่งมาก
ขอบคุณนะคะ แค่นั้นแหละไป
อยากลองกระโดด
ยังเดี๋ยวแม่ทำเสาล้อมรอบเดี๋ยวกระโดด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันกระโดดไม่ตก
ลงมาเสานี่
เป็นไง อารมณ์ฟิลดีไหม
ได้ไหม
คือแบบเวลาที่เราหาของเล่นที่มันติดอยู่บนกำแพงจำได้ปะ
ตรงนี้เขาเรียกเพดาน
กระโดดไม่ได้กระโดดไม่ได้
โอ้จะกระโดดขึ้นไปเอาของเล่นบนเพดานเลย
แม่ทำให้มันน่ากลัว
เฌอแตมใส่จุกให้หน่อย
แล้ว Slurpee เฌอแตมเป็นไงบ้างอะ
ไม่ได้
ทำไม่ได้นะครับ Slurpee เฌอแตม
ถ้วยมันเย็นๆไม่พอเปล่า
สงสัยถ้วยจะเย็นไม่พอสั่งมาแพงไหมครับแม่ปูเป้
ไม่แพงค่ะราคาเบาๆนะคะไปตามดูใน IG ได้เลย
เฮ้ยเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วมีตาข่ายเพื่อความปลอดภัยด้วย
วี
โอ้โหเฌอแตมโดดสูงมากเลยเอาใหม่เฌอแตมโดดไปสิลูกโดดสูงมากเลย เฮ้ย โอ้โหโดดสูงมากเลย
เฮ้ยโดดเลย
ขอหัวหน่อย
มีเอาไป
เฌอแตมเราโดดเรานั่งลงไปเลยได้ไหม
โอ้ย
เงี้ยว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 
เออ เออเออใช้ก้นเล่นเล็กน่ารักดีเนาะ
กระทัดรัดไงเล่นในบ้านไงก็โควิดเราไม่ออกข้างนอกเราเล่นข้างในใช่ไหมล่ะ
แทรมโพลีนนี่เขาเล่นได้ตั้งแต่เด็กเล็กๆเลยนะ
ใช่ก็ดีแล้วช่วยเพิ่มความสูงนะคะแต่ว่าก็ต้องเล่นด้วยความระมัดระวังนะให้อยู่ในสายตาผู้ใหญ่เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุได้คือเฌอแตมแม่เอามาไว้เล็กๆในบ้านให้กระโดดกระโดดเพราะว่าจะได้สูง
แล้วก็มาแล้วดู iPad
ลดไปดาวดู iPad เอาเฌอแตมหยุดหยุดหมดเวลาไหนออกประตูสิคะ เขามีประตูนะ
เออประตูอ่ะ
เราทำสวนสนุกก็ได้เอาลูกบอลมาใส่แม่มีลูกบอล
เอา
แม่เดี๋ยวก็ลื่นคนที่กระโดดแล้วลื่นนะแล้วก็
เออ
หมดรอบแล้วจ้า
เออ
หมดรอบแล้วเอ้ยเดี๋ยวเอาลูกบอลมาใส่เราให้กระโดดกับบ้าน
เออ
ไม่ได้ก็กล้องมันไม่ได้
บอลไปบ้านบอลดีกว่า ทำไมอ่ะอ๋อเดี๋ยวเหยียบลูกบอลน่ะเหรอ
นี่นะ
อ๋อ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
จ้ะ
โอ้โหสนุกอ่ะ
ชอบไหมชอบปะ
ชอบค่ะ
ดีมาก
มันจะสูงขึ้นจริงมัน
จะได้ออกกำลังเฮ้ยสูงมากอะ
โอ้โห
เอาหัวเข่าโดนจมูกได้ไหม กระโดดขึ้นมางอเข่าถึงจมูกอะได้ปะ
โอ้โห
อีกนิดนึง
ไม่ได้
ใกล้แล้วนะ
โอ้โห กระโดดแล้วเอานิ้วโป้งมาเข้าปากได้ปะ
นิ้วโป้งเท้าเรา
มันไม่ได้เลยไม่ใช่
นิ้วโป้งเท้า
ไม่ได้
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วนะคะสิ่งอะไรนะเขาเรียกเครื่องออกกำลังกายของเฌอแตมในช่วงที่เรา ติดโควิดกันอยู่ในบ้านนี่
นี่ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหสูง
เธอจะต้องทำให้มันอยู่ตรงนี้ได้คือชะตาสามารถงอแค่ได้ตรงนี้นะ
เออ เออ
แค่ตรงนี้พอ
เออ
ปลายคอตรงนี้
เออปลายคอ
เฮ้ยปลายคอปลายคอคือตรงไหนอะ
ตรงนี้
ปลายคางเหรอ
เอ้ย
เราควรลองกระโดดไหมเขาบอกได้ถึง100 โล
แบบเนี้ย อย่างนี้ปะ
เออเป็นแม่ปูเป้มาลองโดดหน่อยสิ
พ่ ออย่างนี้ปะมาถึงตรงนี้นะหนึ่งสอง
เออเออ เฮ้ยโอ
โอ้
เกือบแล้ว
ย
เฌอแตมออกมาแม่จะลอง
ไม่
ให้แม่ปูเป้ลองก่อนที่รับได้ถึง100 โล
เร็วออกมา
แม่ปูเป้นี่ 99.99
บ้า ออกมาแล้วแม่จะลอง
ขออีกหนึ่งนาทีจะช่วยดิจัง
ชอบไหม
ชอบมาก
รักแม่ไหม
รัก
เออ เออเกือบได้ละเกือบได้ละ
อยู่ได้อยู่ได้แล้ว
เอ้
โอ้
ได้แล้ว
ยเกือบได้ละเกือบได้ละเกือบได้ละ
ใจถึงไหนอะ
เอ้ยเกือบได้ละเกือบได้ละ
ได้ชีดังได้ถึงแค่ตรงเนี้ย
โอ้โห
ได้แค่ตรงนั้น
เออเออเออ
เอาทีนี้ทำท่าก้นลงได้ไหม
ฮะ
เอาลงมา มาแม่ขึ้นไปด้วยแล้วนะงั้นน่ะ แต่เรารวมกันเราอาจจะเกิน100 โลนะเฌอแตมเพราะเฌอแตมอ้วน
เฮ้ยแม่ปูเป้จะลองจะดีเหรอครับ
จะดี
ของลูกจะพังตั้งแต่วันแรกเปล่าครับโอ้โห เฮ้ย
นี่
อย่าโดดไม่เอาอย่าโดด
ทำไมอะ
ไม่เอาเสียว
ทำไมอะ
อย่าโดด
เอาทำไมไม่โดนเรา
เดี๋ยวพัง
ก็เขาบอกได้ถึง100 โลอะ
ป้าเป้ 99.99 เข้าไปแล้ว
บ้าไม่ถึงออกก่อนงั้น
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
คือดูรับน้ำหนักได้จริงๆอ่ะแต่อย่าให้โดดเลยกลัวจะพัง
ทำไมเรา แม่หนักแค่40 กิโลเอง
มาเฌอแตมมาต่อ
โอ้โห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 
เธอชอบจังนะ
ชอบปะ
ชอบเลย
ไปตั้งในห้องนอนไหม
เฮ้ยเดี๋ยวมันไม่มีที่แล้ว
ไม่ต้องนอนเลยอะกระโดดกันทั้งคืน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกือบหงายเกือบหงาย
จุกหน่อย
ดีแล้วกระโดดวันละชั่วโมงได้กินข้าวเยอะๆแล้วได้สูงเร็วๆด้วย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ